ครับก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการล้างไฟล์ขยะ เฟซบุ๊ก กันโดนแฮ็กนะครับ เราก็เข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ของเรานะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขีดสามขีด เลื่อนขึ้นไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ หลังจากนั้นก็กดเข้าไปที่การตั้งค่าอีกครั้ง หลังจากนั้นเราก็เลื่อนขึ้นไปจนกว่าจะถึงสิทธิ์การอนุญาตนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่เบราว์เซอร์ ก็จะเห็นการเลือกดูข้อมูลนะครับ เขาก็จะบอกว่าล้างคุกกี้และแคชในอุปกรณ์ของคุณจากเว็บไซต์ ที่คุณเข้าชมขณะใช้เบราว์เซอร์ เฟซบุ๊ก บนมือถือนะครับ ข้อมูลการเลือกดูของคุณเราก็ทำการกดลบข้อมูลนะครับ มันก็จะขึ้นมาเวลาที่เราทำการลบข้อมูลนะครับ สำหรับวิธีการนี้ก็จะไม่ทำให้ข้อมูลของเราหายแต่สิ่งที่หายไปก็คือไฟล์ขยะ แค่นี้เราก็สามารถเพิ่มความจำขึ้นมาได้อีกและยังป้องกันการโดนแฮ็กได้อีกนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นวิธีการล้างไฟล์ขยะใน เฟซบุ๊ก ของเรานะครับ เราก็กดกลับออกไปยังหน้าหลักได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ดูคลิปดีๆในช่อง Kid Channel ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ